เกิดในวันนี้เพราะเป็นวันเป็นช่วงเดือนนี้เพราะว่าเป็นช่วงวันเดียวกับสมเด็จพระนางเจ้า ซึ่งท่านเกิดในช่วงเดือนนี้เหมือนกันนะคะ ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงดลบันดาลให้ท่านประสบแต่ความสุขและมีสุขภาพแข็งแรงตลอดปีและก็ตลอดไปค่ะ
ให้โชคดีสุขีวันเกิด สิ่งประเสริฐใจหวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใส ทุกวันทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาดื่น ทำสิ่งใดให้รุ่งราบรื่น อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเรียนเชิญท่านนายกได้มอบของ เอ่อที่ระลึกแก่ ผู้ที่เกิดในเดือนนี้ค่ะ เลือกได้เลยนะคะ ท่านเลือกได้เลยค่ะ เลือกได้เลยค่ะ คนละหนึ่งชิ้นนะคะ หนึ่งชิ้นเท่านั้นนะคะ หนึ่งชิ้นค่ะ ค่ะ มีร่มมีไฟฉายแล้วก็มี เอ่อเป็นถ้วยน้ำชาค่ะนะคะ เลือกได้หนึ่งชิ้นนะคะ ค่ะ เป็นของที่ระลึกที่ ทางสมาคมเราเลือกมาด้วยมีความหมายทั้งนั้นเลยนะคะ ร่มก็เป็น ร่มเย็นเป็นสุขนะคะ ไฟฉายก็แสงสว่างนะคะ ถ้วยน้ำชาก็ให้มั่งมีสีสุขสมบูรณ์นะคะ ต่อไปขอเรียนเชิญท่าน ท่านได้ ผู้ที่เกิดนะคะ ได้แสดงความรู้สึกค่ะ
ครับเพื่อนพี่น้อง สมาชิกสมาคมข้าราชการบำนาญจังหวัดนครสวรรค์ทุกท่านครับพร้อมทั้ง ผู้มีบุญหนักศักดิ์ใหญ่เกิดในเดือนนี้ นะครับแล้วผมก็ภูมิใจนะครับที่เกิดในเดือนนี้เพราะเป็นเดือนอันศักดิ์สิทธิ์ของชาติด้วย เนาะ เขาบอกว่าใครเกิดวันนี้ก็จะร่ำจะรวยทุกคนอายุก็จะยืน นะครับก็ไม่อยากให้ยืนมาก ไม่อยากให้เกินเก้าสิบเก้าเนาะ ครับพี่น้องครับ ดีใจครับที่พวกท่านทั้งหลายให้เกียรติ นะ จัดงานแสดงการ แสดงความยินดีในวันเกิดของพวกกระผมในวันนี้ นะครับพวกกระผมก็จะยึด คำว่า คิดดีพูดดีทำดีและประพฤติตนดี นะครับ ตั้งใจว่าจะทำงานให้ดีให้มีคนอิจฉา นะครับ ไม่อยากที่จะทำงานแล้วคนเวทนาสงสาร เพราะฉะนั้นก็ตั้งใจทำบุญทำกุศลกัน ทำดีพูดดี นะครับ คบคนดีแล้วก็ประพฤติตนดีด้วย นะครับก็อยากพี่น้องทั้งหลายยึดเป็นแนว โดยยึดคำพระท่านว่าอะไรอ่ะ ทำดี จะได้ดีแก่ตัว ทำชั่วก็ได้ชั่วใส่ตัวเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ไม่มีใครทำให้เรา เราทำให้ตัวเอง นะครับอยากได้ดีต้องทำดีเองนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนขอให้ทุกคนจงโชคดีอายุมั่นขวัญยืน นึกคิดสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาตลอดชั่วชีวิต มีแต่สุขไม่มีโรคไม่มีภัย นะครับร่ำรวยมีเงินใช้ตลอดทุกวันทุกวันทุกวันสาธุ
ค่ะขอบคุณค่ะ เอ่อท่านอื่นอยากจะแสดงความรู้สึกไหมคะ สักคนละนิดหน่อยค่ะ
ค่ะ ขอขอบพระคุณนะคะ ท่านอุปนายก และก็คณะกรรมการทุกท่านที่ได้จัดงานวันนี้ ในส่วนตัวแล้วมีความปลื้มปิติมากนะคะ เพราะถือว่าเป็นวันที่สำคัญ นอกจากลูกแล้วนะที่โทรศัพท์มาอวยพรให้ นะ เพราะว่าบิดามารดาก็ล่วงลับหมดแล้ว ขอขอบพระคุณค่ะ มีความปลื้มปิติยินดีนะคะ ดีใจด้วยจริงๆ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะท่านนายกแล้วก็ท่านกรรมการแล้วก็ท่านสมาชิกทุกท่านนะคะคือจริงๆแล้วท่านผอประเทืองชวนมา ร่วมประชุมหลายครั้งเลยค่ะแต่ก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสมานะคะแล้วก็วันนี้ ก็ เลยได้มาร่วมประชุมก็ไม่ไม่ทราบมาก่อนนะคะว่าทางสมาคมได้จัดของขวัญให้กับสมาชิกที่เกิดในแต่ละเดือนนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงเลยทีเดียวค่ะขอบคุณมากค่ะ
อันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ แทนผู้ที่เกิดน้องๆตรงนี้ค่ะ เพราะว่าก็ถือว่าอยู่ตรงนี้ เหมือนกับเครื่องลายครามนะคะ ห้องนี้หลายพันปีเหมือนกัน ค่ะ ก็ขอขอบคุณพรใดที่ท่านอวยพรมา พวกเราก็ขอให้พรนั้นกลับถึงท่านเช่นกันค่ะ
ครับต้องขอขอบคุณ ทางสมาคม ท่านนายกท่านอุปนายกของสมาคมข้าราชการบำนาญจังหวัดนครสวรรค์ของเราที่จัดกิจกรรมในส่วนนี้ ผมตั้งแต่เกษียณมาผมก็มาร่วมกิจกรรมอยู่ที่นี่ และก็ยังเป็น ยังดีใจที่ได้ทำงานร่วมกับพวกพี่ๆพวกน้องๆโดยทุกคนมีจิตเป็นกุศล ไม่มีคิดค่าตอบแทนอะไรทั้งสิ้น ในช่วงชีวิตผมนี่ผมก็ภาวนาตัวไว้ว่า จะขอ ทำจิตให้เป็นกุศลอย่างนี้ตลอดตลอดไปจนกว่าจะชีวิตเราจะไม่ไหวจริงๆถึงจะไม่มานะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณ พวกท่านทุกท่าน ที่ให้ให้ศีลให้พร พรใดประเสริฐพรใดที่เป็นเลิศขอจงกลับสู่ พวกบรรดาพวกท่านทุกท่านขอขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับท่านนายก ท่านอุปนายก ตลอดจนคณะกรรมการที่เคารพรักทุกท่านครับ ผมยินดีมากครับที่ ได้ได้มาร่วมกับท่าน ในโอกาสนี้ สโมสรสมาคมนี้ผมถือว่า มีบทบาทสำคัญนะฮะเพราะเป็นปูชนียบุคคลทั้งนั้นนะครับ อันที่จริงชมรมสมาคมมูลนิธิของนครสวรรค์นี้ทั้งของเอกชนทั้งของ ราชการมีทั้งหมดประมาณเก้าสิบกว่าแห่ง เก้าสิบกว่านะฮะ ถ้าเราเข้าทุกชมรมมันก็ไม่ไหวครับนะเราก็เลือกเอาเฉพาะชมรมที่เกี่ยวข้องกับเรานะครับ ผมก็ดีใจครับที่ท่านได้ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้อันที่จริงแล้วนะครับ ผมก็ลืมไปเลยนะ <laughs> เพิ่งทราบเมื่อวานนี้ฮะเพิ่งเพิ่งได้รับหนังสือเพราะว่าผมอยู่บ้างไม่อยู่บ้างก็เลยถือโอกาสมาวันนี้ ก็อยากจะให้ข้อคิดนะครับ ว่าพวกเราเนี่ยสูงอายุกันทั้งนั้น ผม เกษียณอายุราชการมาแล้ว ยี่สิบหก ปีครับ แปดสิบหก ครับ ก็อยากจะเรียนว่า ผมได้ความรู้จากเพื่อนๆสมาชิกหลายชมรมหลายสโมสรตลอดจนผู้ที่มีความรู้ในเรื่องหมอนะครับ เขาบอกว่าตัวเราเองนี่แหละคือหมอคนที่หนึ่งนะครับคือเราต้องพิจารณาตัวเราเองอยู่ตลอดเวลาว่าเราเป็นอะไร เราไม่ใช่ให้ลูกให้เต้าให้หลานอะไรมาถามว่าเฮ้ยปู่เป็นอะไรอะไรต่ออะไรไม่ใช่ตัวเราละคือเป็นหมอคนที่หนึ่งนะครับขอให้ท่าน จำในเรื่องนี้ไว้เป็นอะไรเราต้องรู้ตัวเราเองก่อนว่าปวดหัวตัวร้อนเป็นไงต้องรีบนะครับแล้วก็อย่าตรัสรู้ว่าเราเก่งนะฮะก็รีบหาหมอครับเพราะส่วนมากพวกเราก็เบิกได้กันทั้งนั้นนะครับนะอันที่ต่อไปก็อยากจะเรียนว่า ขออย่าให้ท่านอยู่เฉยๆนะครับ ถ้าอยู่เฉยนะครับเราได้แก่ตัวเราเองเนี่ยถ้าเรานอนอยู่บ้านเฉยๆกินแล้วนอนกินแล้วนอน แย่เลยครับนะนี่เราพิสูจน์ด้วยตัวเองเลยผมทดลองมาหมดเลยก็ปรากฏว่าเราต้องเคลื่อนไหวนะฮะยิ่งเคลื่อนไหวมากได้เท่าไหร่ยิ่งดีคือการออกกำลังกาย นะทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะฮะแค่นี้ก็พอแล้วครับนะครับ สุดท้ายนี้ผมขออวยพรให้สมาชิกทุกท่าน จงมีความสุขความเจริญที่สิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการขอขอบคุณครับ
ขอบคุณครับท่านนายกและก็คณะกรรมการที่เคารพทุกท่านนะครับก็จะเป็นคนสุดท้อง ในท่านที่มาร่วมวันนี้เพราะว่าปีนี้เป็น ปีที่หกสิบของผมพอดี ก็ครบรอบ หกสิบปีวันเกิด เพราะฉะนั้นก็ช่วงนี้ก็ท่านทั้งหลายที่ให้พรวันนี้ผมก็รับหมดแล้วเพราะคนสุดท้ายนะครับเพราะฉะนั้นคงจะไม่มีอะไรมากแต่ผมก็พอดีไปเชียงใหม่มา
เอาแสยิกเลยแสยิก
ก็ไปซื้อของที่ระลึก ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก็ฝากท่านเพื่อให้ท่านนี้ยิ่งใหญ่เติบโตนะครับแล้วก็ อันนี้เอาไปคล้อง กุญแจตู้เซฟนะครับท่านนายกนะครับ แล้วก็ขอมอบให้ทุกคนที่นครด้วย
ขอบคุณ